You're here looking for someone? Maybe some missing señorita?
Ashley, where are you?
เล่นกันหรือยังครับทุกคนกับรีเมคของ อาร์ อี สี่ ซึ่งตอนนี้กระแสแรงมากๆเลยครับทำเอาผมเนี่ยคันไม้คันมือนะครับอยากหาอะไรที่เกี่ยวกับ อาร์ อี สี่ เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟัง วันนี้นะครับเราเลยมาอยู่กับ แปด เรื่องที่ห้ามพลาดนะครับเกี่ยวกับ Resident Evil สี่ บอกเลยครับหลายๆเรื่องนะครับทุกคนต้องยังไม่รู้กันแน่ๆเลย แต่ก่อนจะไปดูกันนะครับช่วยกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยหากทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับจะช่วยเป็นกำลังใจให้ได้มากเลยโอเคนะครับว่าแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ
Oh, you gotta be kidding me. Got something that might interest you.
ลีออนกับพ่อค้าเป็นเสียงพากย์ของคนคนเดียวกัน อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าใน อาร์ อี สี่ เนี่ยจะมีพ่อค้าอยู่ตามที่ต่างๆนะครับคอยขายของให้กับลีออนพระเอกของเรา แต่ทุกคนรู้กันหรือเปล่าครับว่าทั้งสองตัวละครนี้ให้เสียงพากย์เดียวกันโดยพอล มอร์เซีย นักพากย์ชายชาวอเมริกันและนอกจากในตัวเกมภาคนี้แล้วนะครับพอลยังให้เสียงกับลีออนเนี่ยในเกม Resident Evil The Dark Side Chronicle และในภาพยนตร์ด้วยนะครับภาค Degeneration
Become infected themselves and go on to attack others. The only way to stop the spread of infection is to destroy the infectees' brains.
Destroy their.
Show her the path.
Ashley, run!
นี่เป็นเกม Resident Evil ที่มีความรุนแรงที่สุด Resident Evil สี่ ของปี สองพันห้า นะครับ ถูก Guinness World Record เนี่ยบันทึกไว้ว่าเป็น Resident Evil นะครับ นับจากซีรีส์ทั้งหมดเลยเนี่ย เป็นภาคที่มีความรุนแรงที่สุด เนื่องจากในการเล่นจนจบแต่ละครั้งแล้วเนี่ย เฉลี่ยแล้วนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องฆ่าศัตรูมากกว่า เก้าร้อย ตัว
Where's everyone going? Bingo?
ที่มาของชื่อปืนมาทิลดาของลีออนมาจากหนังเรื่องหนึ่ง อย่างที่ทราบกันนะครับว่ามาทิลดาคือปืนเฉพาะตัวเลยของลีออนพระเอกของเรานะครับ แต่รู้กันหรือเปล่าครับว่าเดิมทีแล้ว ปืนนี้นะครับมีชื่อว่า Heckler and Koch วี พี เจ็ดสิบ นะครับ เป็นปืนสัญชาติเยอรมัน ส่วนชื่อมาทิลดานะครับนั้นได้มาจากหนังเรื่อง Leon the Professional นะครับ ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับลีอองนักฆ่าเลือดเย็นผู้โดดเดี่ยวที่ต้องมาคอยดูแลเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่ามาทิลดานะครับ ดูๆแล้วนะครับ ทั้งสองชื่อเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับตัวละครเลย น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กัน
Face to face with a cop who's crossed the line.
The world. We stand on the brink of Armageddon, diseases for which we have no.
Umbrella ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องครั้งนี้ เกือบทุกภาคในซีรีส์นะครับ เวลาเกิดเหตุระบาดเนี่ย จะต้องมีบริษัท Umbrella นะครับ มามีเอี่ยวทุกครั้งไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับ แต่ในคราวนี้นะครับ ต้นเหตุเนี่ยอย่างเชื้อปรสิตลาสพลากัส ไม่ได้มาจากทางบริษัทเลย เพียงแต่มาจากการใช้โดยฝีมือของลัทธิ Los Illuminados เท่านั้นเอง
She's lost no matter what.
Now that he has chosen death.
The cradle of the progenitor virus.
ตัวต้นแบบของ Resident Evil สี่ กลายเป็น Devil May Cry ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ระหว่างที่ทาง Capcom เนี่ยกำลังเดินหน้าพัฒนา Resident Evil สี่ นั้น ได้เปิดเผยนะครับว่ามีการแบ่งพัฒนาตัวเกมเนี่ยเป็น สี่ เวอร์ชัน ซึ่งเวอร์ชันแรกนะครับจะอยู่ภายใต้การพัฒนาและกำกับโดยคุณฮิเดกิ คามิยะนะครับ ตัวเกมที่พัฒนาโดยคามิยะนะครับ มีแนวความคิดที่จะใส่ความเท่ ความดูดีมีสไตล์ เอ่อ หลักการของความเป็นเกมแอคชั่น ใส่พลัง skill พิเศษ ความสามารถพิเศษให้กับตัวละครหลักลงไป ซึ่งพอทำไปทำมานะครับ ตัวเกมเนี่ยดูจะห่างไกลกับความเป็น Survival Horror ออกไปเรื่อยๆ ไม่เหมือนกับต้นฉบับนะครับ อย่าง Resident Evil เลย ทำให้ Capcom นะครับ มองว่านี่น่าจะกลายเป็นแฟรนไชส์เกมใหม่ได้ เพียงแค่พัฒนาต่อไปตามแนวทางของมัน สุดท้ายแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็ได้ออกมาให้เราเล่นกันในปี สองพันหนึ่ง นะครับ ภายใต้ชื่อว่า Devil May Cry นับว่านี่นะครับก็เป็นหนึ่งในการหลุดทีมจนได้ดีนะครับ ถึงขั้นแบบให้กำเนิดสุดยอดเกมขึ้นมาอีกเกมเลยทีเดียว
Now that's what I'm talking about.
นี่เป็นเกม Resident Evil ที่ใช้เวลาพัฒนานานที่สุด จากข้อมูลเปิดเผยโดย Guinness World Record นะครับ Resident Evil ในภาคนี้เนี่ยใช้เวลาพัฒนานะครับ เริ่มตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้า ซึ่งหากนับระยะเวลาทั้งหมดนะครับ จะยาวนานถึง เจ็ด ปี ตัวเกมนะครับ เริ่มพัฒนาก่อนที่ Resident Evil สาม เนี่ยจะออกวางจำหน่ายเสียอีก มีการพัฒนาตัวต้นแบบมากมายถึง สี่ เวอร์ชันนะครับ แต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็จะเปลี่ยนมุมกล้องและระบบการเล่นเนี่ยจาก Resident Evil ทั้ง สาม ภาคก่อนหน้านี้ ซึ่งนี่เองนะครับอาจจะเป็นเหตุผลในความนานของการพัฒนานั่นเอง
You want to tell me what's going on here?
ใน Resident Evil สี่ ไม่มีคู่ต่อสู้ที่เป็นเด็กเลย สำหรับเรื่องนี้นะครับ น่าจะมีเหตุผล สอง ข้อ ข้อ หนึ่ง คือมันอาจจะกลายเป็นประเด็นดราม่าได้ ผู้พัฒนานะครับมองว่านี่อาจจะเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นนะครับ หากเอาเด็กเนี่ยมาเป็นศัตรูในเกมกลายเป็นเป้าเล็งนะครับของผู้เล่น ข้อ สอง นะครับ เด็กอายุน้อยเนี่ยอาจจะไม่สามารถทนต่อการเข้ากันได้ของปรสิตลาสพากัส ซึ่งหากเราสังเกตในเนื้อเรื่องและข้อมูลอื่นๆนะครับ ภายในหมู่บ้านเนี่ยจะเห็นว่าศัตรูเนี่ยมีแต่ชาวบ้านที่โตแล้ว แล้วก็มีกองซากศพกับหลุมจำนวนมากเลย เราอาจจะตีความกันได้นะครับว่าเด็กที่โดนปรสิตเข้ายึดร่างเนี่ยน่าจะทนลาสพากัสในร่างกายไม่ไหวจนพากันตายไปซะหมดก่อนแล้ว
Hi, I'm Shinji Mikami. Recent rumors.
ผู้พัฒนาขอปิดชีพตัวเองซะดีกว่า หาก Resident Evil สี่ จะถูกลงให้กับเครื่องอื่น คุณชินจิ มิคามินะครับ บิดาผู้ให้กำเนิดเกม Resident Evil เคยกล่าวไว้เกี่ยวกับตัวเกมเป็นทำนองว่า ผมขอคว้านท้องเลยขอบอก ถ้าหากเกม Resident Evil สี่ ของผมจะถูกนำไปพอร์ตลงให้กับคอนโซลเครื่องอื่น นอกจาก GameCube เครื่องเกมเครื่องอื่นอ่ะมันคุณภาพไม่ถึงให้ตายสิ ยังไงก็ไม่มีทาง พวกคุณรอดูได้เลย แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าทุกวันนี้นะครับ อาร์ อี สี่ เนี่ยมันไปไกลมาก ไอผง iPad ยังมีอ่ะคิดดู คิดดูทุกคนนะครับ ถ้าจะเอากันจริงๆแล้ว คุณชินจิมิคามิเนี่ยน่าจะต้องมีชีวิตสักสองโหลอาจจะพอเป็นไปได้ <laughs> เอาละครับ จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับเกม Resident Evil สี่ ก็สำหรับเวอร์ชันก่อนนะครับ พอรู้แล้วแปลกใจกันไหมครับ พอดีช่วงนี้กระแส Resident Evil สี่ Remake เนี่ยกำลัง fever เลยสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เล่นนะครับ อย่าลืมไปซื้อมาเล่นนะครับ แล้วถ้าใครมีเรื่องแปลกๆเรื่องไหนนะครับที่ทุกคนยังไม่รู้นะครับ ลองมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไงครับทุกคนชอบกันไหมครับกับคอนเทนต์กับคลิปแบบนี้นะครับ ถ้าชอบนะครับรบกวนขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับ ตรงปุ่มเล็กๆด้านล่างนี้เลย จะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้อย่างดีเลย สุดท้ายแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ